ในคลิปนี้เราจะมาดู เสียงที่ ส่งผ่านห้องนะครับ ระหว่างสองห้อง นะครับ ก็คือเราจะมีห้องอยู่นะครับ นะครับ แล้วก็ห้องเนี่ยมีกำแพง นะครับ ขณะที่ห้องหนึ่งเนี่ยนะครับมีเครื่องเครื่องจักรอยู่นะครับ มี machine อยู่ นะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมีโอเปอเรเตอร์อยู่นะครับ ก็เหมือนกับเป็นห้องที่อยู่ในโรงงานนะครับ คนที่นะครับควบคุม พวกเครื่องจักรพวกนี้เนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่ง นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยนะครับสมมุติว่านี่คือกำแพงของเรานะครับนี่คือ wall นะครับโดยวัตถุประสงค์เราเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราต้องการรู้ว่าณตำแหน่งที่โอเปอเรเตอร์อยู่เนี่ยนะครับ L P หรือ Sound Level Pressure เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับสมมติเราแบ่งห้องเป็นสองส่วนนะครับก็คือหนึ่งกับสอง นะครับ แอล พี คือตัวที่เราต้องการนะครับเราก็ตรงนี้เราสามารถเขียนว่าเป็น แอล พี สอง ได้นะครับ ส่วน Machine เนี่ยนะครับ มันก็มี Sound Power Level แอล ดับเบิลยู ในตอนเริ่มต้นนะครับเสร็จแล้วก็เคลื่อนที่มาที่กำแพงนะครับและตำแหน่งนี้นะครับมันมี แอล พี หนึ่ง จุดจุดที่เราสนใจนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราวัดออกไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ สอง ของเรานะครับ อาร์ สอง นะครับโดยที่ห้องที่หนึ่งเนี่ยมีค่า room constant อาร์ หนึ่ง นะครับห้องที่สองมีค่า room constant อาร์ สอง นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ enclosure ของเราเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับเรา นะครับเสียงเนี่ยนะครับมันมีการเคลื่อนที่ผ่านอากาศนะครับถ้าเราคิด absorption หรือการดูดกลืนนะครับพลังงานของเสียง โดยอากาศเนี่ยนะครับไอ้ room constant เนี่ยที่เดิมทีเนี่ยมันคือ S alpha bar หารด้วยหนึ่งลบ alpha bar เนี่ย นี้กรณีที่เป็นห้องแบบนี้เนี่ยนะครับ R นะครับมันจะไม่ได้เขียนแบบนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลบด้วย สี่ เอ็ม วี หารด้วย S นะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งลบ alpha bar นะครับแล้วก็ลบด้วย สี่ เอ็ม วี หารด้วย S นะตรงนี้เนี่ย นะครับไอ้เทอม สี่ เอ็ม วี หารด้วย S เนี่ยนะเทอมนี้เนี่ยมันเป็นตัวบอกถึงนะ sound นะครับ absorption นะครับ by air นะครับโดยที่ V นี่คือ volume ของ chamber เราหรือของห้องเรา S ตัวนี้ก็คือ surface area เหมือนเดิม M ตัวนี้ก็คือนะครับ sound absorption นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ที่ตัว S เนี่ยนะครับมันคือ total internal surface นะครับไม่ใช่ surface ภายนอกเนาะมัน surface ภายในห้องก็คือถ้าเราพิจารณาก็คือ surface นะครับของทั้งหมดตรงนี้นะครับของแต่ละส่วน แล้วถ้าเราไม่คิด sound absorption นะครับตัว M เนี่ยก็จะเป็นศูนย์พอ M เป็นศูนย์ปุ๊บมันก็จะกลับเข้าสู่สมการปกติ นะครับ enclosure ทั่วไป ครับแล้วก็ คำถามนะครับในระบบลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราไปเจอในชีวิตจริงนะครับเหมือนเราไป consult เกี่ยวกับ sound absorption นะครับเราต้องรู้นะครับว่านะครับหน้ากำแพงเนี่ยหรือว่า แอล พี หนึ่ง นะครับมีค่าเท่าไหร่ นะโดยที่ L แอล ดับเบิลยู เนี่ยนะครับหรือว่า sound power level เนี่ยเรานะครับ มันรู้นะครับ known โอเคไหมครับเราต้องหาว่า แอล พี หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่พอเราได้ แอล พี หนึ่ง ปุ๊บเราก็หาว่า แอล พี สอง มีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมครับคราวนี้ มันมีเสียงที่ส่งผ่านไปอีกห้องนึงเนี่ยนะครับมันผ่านได้สองกระบวนการหลักๆนะครับกระบวนการแรกก็คือผ่านกำแพงไปเป็น transmission นะครับซึ่งนะครับเสียงที่ผ่านเข้าไปเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ transmission loss นะครับก็คือ loss จากกำแพง นะครับ <coughs> ก็คือสัตว์กำแพงมันสั่นอีกส่วนหนึ่งก็คือจาก absorption นะครับ ที่เกิดจาก อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอะไรเป็นตัวที่มีอิทธิพลต่อการดูดกลืนเสียงมากกว่ากันระหว่าง room constant นะครับหรือตัว transmission loss นะครับคราวนี้สมการที่จะถูกใช้นะครับในการหาพวก แอล พี นะครับก็คือสมการนี้นะครับ แอล พี สอง นะครับ แอล พี สอง ก็คือเกิดจาก แอล ดับเบิลยู นะครับที่เคลื่อนที่นะครับออกมาลบกับ สิบ นะครับ log ของ room constant อาร์ หนึ่ง นะครับแล้วก็บวกกับ สิบ log ของ C นะครับของ surface นะครับ W นะครับหารด้วย อาร์ สอง นะครับบวกด้วยหนึ่ง นะครับแล้วก็ลบกับ ที แอล ก็คือ transmission loss นะครับแล้วก็บวกด้วยไอ้ log ของ rho C หารด้วย log ของสี่ร้อยอ่าหารด้วยสี่ร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เราเคยคุยกันละมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับค่ามันประมาณคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะก็คือ power ที่ออกมาลบกับ loss ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างทาง ที่ เอส ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับมันคือ wall surface นะครับก็คือพื้นที่ผิวของ จากนั้นก็ตามไอ้สมการนี้ไม่ได้เป็นสมการเดียวเนาะนะครับเราจะใช้สมการเราจะใช้สมการนี้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อนะครับ อาร์ สอง ของเราเนี่ย นะครับ น้อยกว่า square root ของ เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง pi นะครับหารด้วยสอง pi ถ้า อาร์ สอง ของเราเนี่ยมากกว่าสอง square root เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง pi เนี่ยนะครับ แอล พี สอง นะครับจะต้องใช้อีกสมการหนึ่งครับก็คือ แอล ดับเบิลยู ลบกับสิบ นะครับ log ของ อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมนะตรงนี้ นะครับบวกกับสิบนะครับ log ของนะครับ wall surface ก็คือ สี่ เอส ดับเบิลยู หารด้วย อาร์ สอง นะครับมีเทอมเพิ่มขึ้นมาครับก็คือเทอมนี้ นะครับ S wall เนี่ยก็คือสอง pi R สองกำลังสองนะครับนี่คือเป็นครั้งแรกที่ อาร์ สอง โผล่เข้ามานะครับลบกับ ที แอล นะครับบวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็คือ อาร์ สอง เนี่ยนะครับต้องมากกว่า เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง พาย แล้วเราก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้ว แอล พี หนึ่ง คืออะไร แอล พี หนึ่ง เราเรียนไปแล้วนะครับ แอล พี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็คือ แอล ดับเบิลยู นะครับ บวกกับ สิบ ล็อกของ C นะครับ เนื่องจากอยู่ในห้องที่หนึ่งเนาะ เราก็ใช้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ บวกด้วย เอ่อ directivity factor เนาะ นะครับ เราให้เป็น d theta หรือ ดี ไอ ก็ได้นะครับ หารด้วย นะครับ สี่ พาย นะครับ อาร์ หนึ่ง กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดี บี นะครับ นี่คือ ดี บี ทั้งหมดเป็นหน่วย ดี บี หมดเลย นะครับ เราจะไม่มีการ derive นะครับ ตรงนี้เราจะเอามาใช้งานเลย นะฮะ ก็ดูตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยเรามีห้อง นะครับ แน่นอนห้องนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เรามี machine นะครับ M นะครับ คราวนี้เราสมมติว่าไอ้ directivity factor เนี่ยนะครับ D เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับสอง นะครับ แล้วห้องนี้ก็มีกำแพง มีกำแพง นะครับ ห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่เป็นห้อง machine room นะครับ อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องของ operator นะครับ โดยที่ตำแหน่งที่ operator นั่งเนี่ยนะครับ อยู่ห่างกำแพงออกไปนะครับ แอล พี สอง นะครับ ตรงนี้ก็คือ อาร์ สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับ นี่ก็คือใส่ตัวเลขเข้าไป ขณะที่นะครับ ไอ้ power ที่ออกมาจาก machine เนี่ยนะครับ เรารู้นะครับ P เนี่ยนะครับ power เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม วัตต์ นะครับ นะครับ แล้วก็นี่เป็นห้องที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นห้องที่สอง คราวนี้ นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ นะครับ ในห้อง นะครับ ไอ้กำแพงเนี่ยนะครับ มี surface area นะครับ เท่ากับ สิบหก ตารางเมตร แล้วก็นะครับ transmission loss นะครับ ที่เกิดจากกำแพงเนี่ย ที แอล นะครับ เท่ากับ สามสิบ ดี บี นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ ค่านี้คือค่าที่นะครับ ไอ้บริษัทที่เป็นคนผลิตวัสดุที่เอามาทำกำแพงเนี่ยนะครับ เขาต้องให้เรา ขณะที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยผมมาเขียนข้างหน้าเนาะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เมตร อาร์ สอง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร ขณะที่ เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือพื้นที่นะครับ ผิวนะครับ ในห้อง เก้าร้อย ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องที่สองก็คือ หนึ่งร้อย ตารางเมตร แล้วก็ absorption ของห้องนะครับ ก็คือ alpha สอง นะครับ เฉลี่ยเลยนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ไม่มีหน่วยนะครับ ขณะที่ alpha หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ จะเห็นว่าค่า absorption ของห้องแรกเนี่ยนะครับน้อยมากนะครับ แล้วก็ห้องที่สองเนี่ยนะครับวัสดุที่เอาไป shield นะครับห้องเนี่ยนะครับมีค่า absorption alpha สอง งั้นสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือเราต้องนะครับเราต้องหา แอล ดับเบิลยู ก่อนครับ แอล ดับเบิลยู ก็หาง่ายๆเนาะ แอล ดับเบิลยู เท่ากับ สิบ นะครับ log ของ W power นะครับหารด้วย W ศูนย์ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่านะครับ สิบ log นะครับไอ้ reference นั่นศูนย์เนี่ยคือ reference นะครับ R reference ได้ W reference ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม วัตต์มีสาม สองตัวนะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย สิบยกกำลังลบสิบสอง วัตต์นะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้พอหาออกมาปุ๊บนะครับได้ประมาณหนึ่งร้อยห้า ดี บี นะครับหนึ่งร้อยห้า ดี บี นะครับนี่ก็คือ แอล ดับเบิลยู นะครับหรือ sound power level ของเรานะครับตัวที่เราต้องหาต่อก็คือหาว่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือ S นะครับคูณกับ alpha หนึ่ง บวกด้วยนะครับ สี่ เอ็ม หนึ่ง นะครับในห้องที่หนึ่งนะครับ V หารด้วย S นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งลบ alpha หนึ่งบาร์ลบกับ สี่ เอ็ม หนึ่ง V หารด้วย S นะครับตรงนี้ เนื่องจากว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับห้องมันไม่ได้ใหญ่มากนะพอห้องไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะครับเสียงที่เคลื่อนที่ในอากาศเนี่ยนะครับมันสูญเสียพลังงานไปน้อยนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเราสามารถ assume ว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมีค่านะครับประมาณศูนย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว room constant เนี่ยเราก็คือ อาร์ หนึ่ง เท่ากับอันนี้ต้องระวังนะครับถ้ามันเคลื่อนที่ในอากาศไกลๆห้องใหญ่ๆเหมือนในโรงงานเหมือนเป็น flat room อย่างเงี้ย flat room ก็คือห้องที่ เอ่อ dimension ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าด้านอื่นนะครับสามเท่ามากกว่าสามเท่านะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราต้องใช้สมการครับที่มี สี่ เอ็ม หนึ่ง นะครับก็คือต้องคิด absorption เนื่องจากอากาศด้วยนะตรงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งลบ alpha หนึ่งบาร์นะครับตรงนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับผมก็แค่แทนค่านะครับก็คือ เก้าร้อย ตารางเมตรผมก็แทนค่าลงไปนะครับ alpha หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมก็เอามาจากตัวนี้นะครับไม่มีหน่วยนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งลบกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับตรงนี้เราก็จะได้ค่านะครับประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับจุดสี่นะครับตารางเมตรนะครับคราวนี้เราหา อาร์ สอง ต่อนะครับ อาร์ สอง ก็ทำนองเดียวกันนะครับห้องมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราก็สามารถ assume ว่านะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับมีค่าประมาณศูนย์ได้นะครับเราก็ผมก็ใส่แทนค่าเลยเนาะหนึ่งร้อยนะครับตารางเมตรนะครับคูณกับ absorption ของห้องที่สองนะครับแล้วก็หารกับหนึ่งลบกับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบสาม นะครับจุดเก้า ตารางเมตร จากการที่เรานะครับเรียนมาคราวที่แล้วนะครับ เรารู้ว่า R เนี่ยนะครับมันส่งผลต่อ absorption ของ absorb เสียง sound absorption ของห้อง ค่านี้ยิ่งเยอะเนี่ยนะครับเสียงยิ่ง absorb ได้ดีนะครับถ้าเราสังเกตนะครับว่าห้องที่หนึ่งเนี่ย นะครับเมื่อกี้ก็คือขนาดมันเท่าไหร่ครับ ห้องที่หนึ่งนะครับขนาดของมันคือ เก้าร้อย ตารางเมตร นะพื้นที่ผิวจะสังเกตว่ามันใหญ่มากนะครับห้องที่หนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับห้องที่สองนะครับห้องที่สองแค่หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับแต่ค่า room constant เนี่ย นะครับของห้องที่หนึ่งเนี่ยมันกลับแปลว่ามันมันน้อยกว่าห้องที่สอง นะครับมันน้อยกว่าห้องที่สอง นะครับซึ่งแสดงว่าห้องที่หนึ่งเนี่ยมีการดูดกลืนเสียงได้แย่กว่าห้องที่สองทั้งนั้น นะครับตัวที่สำคัญนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับก็คือตัว alpha bar นะครับก็คือตัว ศูนย์จุดสามห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำให้ถ้าเราต้องการให้เสียงเนี่ยเราดูดกลืนไปเยอะๆนะครับ เราทำให้ห้องใหญ่ หรือทำให้ absorption นะครับ coefficient หรือสัมประสิทธิ์การดูดกลืนเสียง นะครับ มากกว่า นะครับ เราควรจะให้ sound absorption มันมีค่ามากกว่านะครับเราไปเพิ่มขนาดห้องไม่มีประโยชน์ครับมันเปลืองเงินด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไปบุผนังบุฝาห้องนะครับด้วย sound absorption material ที่ดีๆนะครับเราจะสามารถเพิ่ม room constant ได้เยอะ นะครับเมื่อเทียบกับการเพิ่มขนาดห้องนะครับเพิ่มพื้นที่ผิวห้องนะครับมันไม่ช่วยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการ นะครับเพิ่ม room constant นะครับเราควรจะเพิ่มที่นะครับ sound absorption นะครับเพิ่มที่ sound absorption coefficient นะครับก็คือเพิ่มที่ alpha bar นั่นเองนะครับ คราวนี้ step ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูที่นะครับ แอล พี หนึ่ง นะครับเราจะหา แอล พี หนึ่ง คราวนี้ก่อนที่เราจะไปหา แอล พี หนึ่ง เนี่ยนะครับเราต้องเช็คก่อนครับ นะครับว่า ไอ้ตัว directivity เราเท่าไหร่นะครับ directivity โจทย์ให้มานะครับว่ามันคือสองเนาะ แอล พี หนึ่ง เนี่ยของเราก็คือ L W ถูกไหมก็คือที่นะครับปล่อยออกมาสิบนะครับ log ของ C ส่วน R นะครับบวกด้วย directivity นะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย สี่ pi R หนึ่งกำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ดี บี นะครับนี่คือในห้องที่หนึ่ง นะครับอันนี้เรารู้แล้วว่า R เรานี่คือ อาร์ หนึ่ง นะครับคือเท่าไหร่ อาร์ หนึ่ง คือ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ใช่ไหมครับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางเมตร ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ได้เลย นะครับ อาร์ หนึ่ง เราก็นะครับ อาร์ หนึ่ง โจทย์กำหนดมานะครับว่า อาร์ หนึ่ง คือ สี่ เมตรนะครับเราก็แทนได้หมดเลยนะครับแทนได้หมดเลยนะครับก็คือได้ แอล พี หนึ่ง นะครับเท่ากับ นะครับหนึ่งร้อย ห้า ดี บี นะครับบวกกับ สิบ log ของ สี่นะครับหารด้วย สี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับบวกด้วยสองกับ directivity นะครับแล้วก็สี่ pi อาร์ หนึ่ง ก็คือสี่นะครับทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับแล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับทั้งหมดก็คือ ดี บี นะตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่า แอล พี หนึ่ง เนี่ยนะครับเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดแปด ดี บี นะครับนี่ก็คือ เอ่อ Sound level pressure ในห้องแรกนะครับจริงๆแล้วไอ้สี่เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกมันเข้าไปใกล้ติดกับผนังเลยก็ได้นะครับก็คือระยะที่ไปที่ผนัง นะครับอันนี้ก็ เก้าสิบสี่จุดแปด ดี บี นะครับ อ่าคราวนี้ขั้นต่อไป นะครับเราสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาว่า แอล พี สอง เท่าไหร่ นะครับเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ก่อนที่เราจะหา แอล พี สอง เนี่ยเราจะลืมว่า แอล พี สอง เนี่ยมันมีอยู่สองสมการ นะสมการหนึ่งเนี่ยนะครับมันคิดเทอมที่เป็น Sound เอ่อ wall surface นะครับกับระยะทาง อาร์ สอง นะครับ กับอีกเทอมหนึ่งที่ไม่มีเทอม เอ่อ wall surface หารด้วย สอง pi r กำลังสอง นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะวิธีการก็คือเราต้องเช็คก่อนครับว่าไอ้เทอม อาร์ สอง ของเราเนี่ยนะครับมันมากกว่านะครับหรือ ไงครับหรือน้อยกว่า square root ของ เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง pi นะครับเช็คตัวนี้ก่อนครับ เพราะเราก็เช็คง่ายๆนะครับว่า เอส ดับเบิลยู ของเราเนี่ยนะครับกำแพงเรามี เอส ดับเบิลยู เท่าไหร่ โจทย์ให้มา สิบหก ตารางเมตรนะครับ เอส ดับเบิลยู ก็คือเท่ากับ square root สิบหก ตารางเมตรครับ หารที่สอง พาย นะคำตอบออกมาก็เหลือแต่เมตร นะครับพอหารออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ค่าที่ได้ก็คือนะครับ หนึ่งจุด ห้า เก้า นะครับ หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดห้าเก้าหก โดยประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า หก เมตร นะครับเราจะเห็นว่าเป็นไงครับ อาร์ สอง เราเท่าไหร่ อาร์ สอง ของเราคือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ อาร์ สอง ของเราคือ หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับซึ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า อาร์ สอง ของเราเนี่ยนะครับมันน้อยกว่าครับน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า square root สิบหก หารด้วยสอง พาย นะครับหรือพูดง่ายๆคือน้อยกว่า หนึ่งจุดห้าเก้าหก เมตรนั่นเอง นะพอมันน้อยกว่าปุ๊บนะครับสมการที่เราจะต้องใช้นะครับเราก็กลับขึ้นไปดู นะถ้ามันน้อยกว่านะครับเราจะใช้สมการแรก นะครับน้อยกว่าเราใช้สมการแรก นะครับเราก็มาเขียนตรงไปตรงมานะครับก็คือ แอล พี สอง เท่ากับ นะครับ แอล ดับเบิลยู ลบกับ สิบ ลบ อาร์ หนึ่ง นะครับ บวกด้วยนะครับสิบ Log นะครับของ C นะครับคูณกับ wall surface นะครับหารด้วย อาร์ สอง นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับเราไม่ต้องไปคิดไอ้ wall surface หารด้วย นะครับ spherical surface นะครับลบกับ ที แอล นะครับบวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตรงนี้เราไม่ต้องไปคิด โอเคนะครับแล้วเราก็รู้ว่า อาร์ หนึ่ง เท่าไหร่ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราแค่แทนค่าแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร นะครับจะเห็นว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ผมก็เขียนเข้าไปตรงๆนะครับ นะครับแล้วก็ไอ้กำแพงมีพื้นที่ผิวสิบหก หารด้วยนะครับ อาร์ สอง ของผมก็คือ ห้าสิบสามจุด แปดห้า นะครับ แล้วก็ ผมต้องบวกหนึ่งนะครับต้องบวกหนึ่งลืมบวกหนึ่ง นะครับแล้วก็ลบด้วยสามสิบนะครับแล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ถ้าผมคำนวณออกมานะครับผมควรจะได้ แอล พี เนี่ยนะครับสองเท่ากับหกสิบเอ็ดนะครับ จุดเจ็ด ดี บี นะครับ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ดี บี นะครับเราจะเห็นว่านะครับ แอล พี หนึ่ง เราเมื่อกี้นะครับเราได้ เก้าสิบสี่จุดแปด นะครับ แอล พี หนึ่ง เท่ากับ เก้าสิบสี่ จุดแปด ดี บี นะครับ แอล พี สอง นะครับได้เท่ากับ หกสิบเอ็ด เอ่อ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ดี บี นะครับเราจะเห็นว่านะครับ แอล พี หนึ่ง ลบ แอล พี สอง เนี่ยนะครับจะมีค่า เท่ากับ สามสิบสาม นะครับจุดหนึ่ง ดี บี นะครับนี่ก็คือนะครับ เสียงที่หายไปนะครับเสียงที่หายไปแต่เราอย่าลืมนะครับตรงนี้ว่า สามสิบ ดี บี เนี่ยนะครับมันหายไปจากใครครับมันหายไปจาก transmission loss นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เอ่อ สามสิบนะครับ ดี บี นะครับหายไปจาก ที แอล โอเคไหมเกิดจาก transmission loss ผ่านกำแพงนะครับที่เหลืออีก สามจุดสามจุดหนึ่ง ดี บี ครับ ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวที่มาจากอะไรครับ มาจาก room constant นะครับ room constant room constant ในที่นี้ไม่ใช่แค่ อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง นะครับมันคือทั้งสองตัวก็คือนะครับทั้ง อาร์ หนึ่ง เนาะแล้วก็อะไรครับ แล้วก็เทอมอ่านี้ครับ ซี เอส ดับเบิลยู นะครับ ซี เอส ดับเบิลยู หารด้วย อาร์ สอง ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า นะครับในการที่จะนะครับ ลดเสียงรบกวนนะครับในห้อง operator เนี่ย นะครับกำแพงที่มี transmission loss เยอะๆมันดีกว่านะครับดีกว่าที่เราจะไปบุห้องบางครั้งเนี่ยการที่ในห้องเราเสียงมันดังมากนะครับห้อง operator เนี่ยถ้าเสียงมันดังมากแล้วเราก็ นะครับไปบุมันนะครับบุมันนะครับโดยที่ใช้กำแพงเดิมเนี่ยนะครับ ไปบุมันอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยมันไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับมันอาจจะลดได้นิดหน่อยแต่ถามว่ามันยังดังอยู่ไหมมันยังดังอยู่ครับแค่ สาม ดี บี นะครับ ต่อให้คุณใช้ไอตัว absorption นะครับที่มันดีมากๆนะครับมันก็ไม่มีทางถึงหนึ่งอยู่แล้วนะครับมันก็ขึ้นอยู่ความถี่ด้วยนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้คิดเรื่องความถี่ นะครับตรงนี้ เราจะเห็นว่า วิธีการลด ลดเสียงนะครับลดเสียงรบกวนหรือเสียงที่ทะลุผ่านห้องเข้ามาเนี่ย นะครับเราใช้นะครับ ที แอล นะครับจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ การบุผนังด้วย Sound Absorber นะครับตัวดูดกลืนเสียง นะครับแล้วก็ตัวดูดกลืนเสียงเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ทีนี้เราเรามาพิจารณาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเรามาพิจารณานะครับ room constant นิดนึง นะครับพิจารณา room constant นะครับในกรณีที่เราพิจารณาจากโจทย์ข้อนี้แหละ นะครับ นี่คือถ้าเกิดนะครับถ้านะครับเราไป increase นะครับเราไปเพิ่ม นะครับ alpha หนึ่ง นะครับ จาก ศูนย์จุดหนึ่ง นะไปเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยหรือ room constant เนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับจะเพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้น นะครับพอ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ แอล พี สอง เนี่ยนะครับ จะลดลงครับ นะครับจะลดลงไปนะครับ หนึ่งจุดห้า ดี บี นะครับในกรณีที่นะครับถ้า อาร์ สอง เนี่ยนะครับน้อยกว่า square root เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง พาย นะครับแล้วมันก็จะลดลงนะครับ สามจุดห้า ดี บี ถ้า อาร์ สอง นะครับมากกว่า square root เอส ดับเบิลยู หารด้วยสอง พาย นะครับตรงนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าค่ามันจะลดเป็น หนึ่งจุดห้า ดี บี หรือ สามจุดห้า ดี บี เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่า นะครับจุดของผู้ operator เนี่ยหรือ แอล พี สอง เนี่ยนะครับมันห่างจากกำแพงเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย distance ระยะทางนะครับระหว่างใครครับ ระหว่าง operator กับอะไรครับกับ wall เนี่ยสำคัญนะครับสำคัญ นะครับว่ามันจะลดไป หนึ่งจุดห้า หรือลดไป สามจุดห้า ถึงแม้ว่าเราจะไปเพิ่ม absorption เป็น สอง เท่าก็ตามนี่ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราเพิ่ม alpha สองนะนะครับสมมติเราเพิ่ม alpha สอง นะครับจาก เพิ่มมันเนาะเพิ่มจากอะไรครับเพิ่มจาก ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเป็น ศูนย์จุดสอง เหมือนกัน นะครับเพิ่มอย่างนี้เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาร์ สอง เนี่ยนะครับแน่นอนครับเพิ่มขึ้นถูกไหม อาร์ สอง เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วเป็นไงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ แอล พี สอง ครับ แอล พี สอง เนี่ยนะครับ ลดลง นะครับแน่นอน อาร์ สอง เพิ่ม แอล พี สอง ลดลงนะครับ คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับในกรณีที่นะครับอยู่ใกล้ผนังนะครับกรณีที่อยู่ใกล้ผนังก็คือ นะครับมันลดลงไปเท่าไหร่นะครับลดลงไปนะครับ แอล พี สอง นะครับลดลง ลดลงนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ dB นะครับกรณีเดียวกันครับก็คือกรณีที่ อาร์ สอง เนี่ยน้อยกว่านะครับ SW หารด้วยสองพายนะครับก็คือกรณีที่มันใกล้ผนังนะครับ กรณีที่ อาร์ สอง นะครับมากกว่า square root SW หารด้วยสองพายก็คือกรณีที่มันไกลผนังนะครับ มันก็จะลดลง สามจุดห้า dB เช่นกันนะครับ